ข่าวต่างประเทศมีการรายงานด้วยนะคะ ว่าทางด้านผู้นำของจีนหรือว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นมีการเตรียมการเดินทางเยือนรัสเซียในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ หลังจากที่จีนเสนอแนวทางสร้างสันติภาพในยูเครนนั่นเองค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเรื่องนี้ค่ะว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนมีแผนจะเดินทางไปเยือนรัสเซีย เพื่อพบหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียอย่างเร็วที่สุดในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ แผนการเยือนดังกล่าวนี้มีขึ้นหลังจากที่จีนได้เสนอแนวทางสร้างสันติภาพในยูเครน ท่ามกลางความกังขาของชาติตะวันตก เกี่ยวกับการสนับสนุนของจีนที่มีต่อรัสเซียค่ะ ก่อนหน้านี้ผู้นำรัสเซียระบุว่าการเยือนของผู้นำจีนเป็นการบรรลุความเห็นพ้องทั้งสองฝ่าย แต่ทำเนียบเครมลินไม่ได้เปิดเผยถึงกรอบเวลาของแผนการเยือนอย่างชัดเจนนะคะ โดยนายเดมิทรี เปสคอฟ โฆษกของทำเนียบเครมลินระบุว่าตามปกติแล้ว การประกาศเกี่ยวกับการเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการจะมีการประสานพร้อมกันโดยความตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่าย และเมื่อมีความชัดเจนก็จะแจ้งอย่างเป็นทางการออกมา ส่วนท่าทีของกระทรวงต่างประเทศจีนยังไม่ได้แสดงความชัดเจนใดๆเกี่ยวกับแผนการเยือนมอสโกของผู้นำจีนค่ะ ขณะที่ The Wall Street Journal ได้รายงานก่อนหน้านี้ว่าการเยือนรัสเซียของผู้นำจีนนั้นอาจมีขึ้นในเดือนเมษายน หรือต้นเดือนพฤษภาคม ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เปิดทำเนียบเครมลินต้อนรับนายหวังอี้ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นนักการทูตระดับสูงสุดของจีนค่ะท่ามกลางการจับตาว่าการเยือนกรุงมอสโกของนายหวังอี้นั้นเป็นการเตรียมความพร้อมหรือไม่ก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปเยือนรัสเซีย ทั้งนี้จีนและรัสเซียได้ประกาศความเป็นหุ้นส่วนแบบไม่มีข้อจำกัดในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อปี 2022 เมื่อประธานาธิบดีปูตินเดินทางเยือนกรุงปักกิ่ง เพื่อร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเป็นเจ้าภาพ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พบปะกับประธานาธิบดีปูตินเป็นการส่วนตัวมาแล้วถึง 39 ครั้ง ซึ่งการพบปะหน้ากันครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยค่ะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีแผนจะเดินทางไปพบปะหารือกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการเยือนรัสเซียในสัปดาห์หน้า สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลจีนที่จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการไกล่เกลี่ยยุติความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ